การเรียนรู้การศึกษาอนาคตอาเซียนมหาวิทยาลัยตาปีตาปี University พร้อบเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงโลกของการศึกษาที่ไร้ขีดจำกัด เราคือซีแท็กซิตี้ตาปีแอท็กแอปเปิลตาปี ปิญญตรกับหลักสูตรที่หลากหลายรองรับตลาดแรงงานอาเซียนคณะบัญชีคณะบริหารธุรกิจคณะวิทยาศาสตร์เอะเทคโนโลยีคณะศิลปศาสตร์ ปริญญาโทหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต m p a ผู้ประกอบการเงินชีพหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต (LLM) MM นักกฎหมายเยงินชีพหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต (MEd) ครูงงาชีเรื่องแห่งความผูกพันของเราจากรอยยิ้มเล็กๆที่เราให้กันคอยดูแลหัวใจและนับถึงแต่นั้นผ่านไปทุกวันผ่านเดือนและปี เรายังเจอกันเจอกันที่เดิมได้เติมทุกอย่างจากใจทีด่ดีได้มีพลังแข็งแรงขึ้นแข็งได้กว่านี้เพิ่มพูนด,ด้วยวันเวลาที่แห่งน,นี้ที่ทำให้สองเราเจอกันได้ผูกพัน รับรูงนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งดีก็จะคงอยู่ในใจตลอดไป มากมายในความทรงจำยังมีภาพเดิมให้เราได้แต่งได้เติมสีสันใหม่กลับมามองภาพเดิมยิ่งเพิ่มความสดใสให้กับฝันของเรา ที่แห่งนี้ที่ตามแต่งภาพความประทับใจทุกเวลาที่แห่งนี้สำหรับตรงนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจตลอดไปที่แห่งนี้เราได้แต่ความผูกพัน 表白。